โอ๊ย Nedkun หิวว่าช่วยสั่งอาหารมาหน่อยดิ
เอ่อพอดีเออ
อยากกินพิซซ่า
ไม่ไม่ไม่เอ่อฟังเรา อย่าเพิ่งสั่งอาหารมันเปลือง เดี๋ยวเราทำอาหารที่บ้านเองโอเค
อ๋อได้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 
ไหนไหน
ฉันขอออกไปตากอันนี้
พวกเธอพวกเธอมาที่นี่เพื่อมา sleep over ใช่ปะล่ะ
ใช่
ไม่ก็
ได้แต่ใครเปลี่ยนเพลงเนี่ย
เออเธอไปตากแดดเดี๋ยวเราทำอาหารให้พวกเธอนะโอเค ทีละคนนะโอเค
สบายจริงๆเลยเอิง
ฟึบฟึบทำอาหารก่อน ว่าแต่รู้เปล่าวันนี้แม่เราจะมาเยี่ยมอ่ะรู้เปล่า
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
คิดถึงแม่เราจังเลยอ่ะ
จริงเหรอ อยากเจอแม่ในคุงจังเลยอ่ะ เออ
หมายถึงแม่เราเหรอ
แม่เรายังไม่มาน่ะ เดี๋ยวเราทำอาหารให้ก่อน
นี่เปิดให้ฉันหน่อยสิ
ทุกคน
please เออ thank you อ้าว
อาหารพร้อมแล้วทุกคน
แล้วถาม
มากินเรามารับประทานแล้ว
เปิด
นี่มันถาดของของ เธอทำไมเธอไม่มี
กินผักเยอะ
เธอไม่มีจานเหรอ
ๆ เออ กินผักเยอะๆไป กินผักเยอะๆหน่อย
ไม่ ฉันจะกินฮอทดอกจะกินฮอทดอก
โอ๊ย
จะกินฮอทดอก จะกินฮอทดอก ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ๋อเอิง เอ้ยหยุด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 เอิงพอดีจานมันหมดแล้วว่าถาดมันหมดแล้ว เอิงกินกล้วยแล้วกันนะ
โอ๊ยฉันไม่อยากกินกล้ว
เอาแบบนี้
ย
อะไรอ่ะ
เอิง
อยากกินฮอทเด็ก
เอิง เอิงเอาเบอร์เกอร์เปล่า
ฮอทดอกอ่ะ
เอาไปเอาไปเอิงเอาเบอร์เกอร์เปล่า
เอาเอาเอา
ไม่อยาก
อ่ะเอาไปเอาไปแค่นี้ไม่ต้อง
ฮะทำไมเอิงได้กินเบอร์เกอร์
เอาทำไมมันไม่ได้เบอร์เกอร์คนเดียวทำไมพวกเราไม่ได้
junk food ทำไมเราไม่ได้กินอยากกินฮอทดอกอยากกินฮอทดอก อยากกินฮอทดอกอ่ะ
ไม่ยุติธรรมเลย
หยุด
อยากกินฮอทดอ
หาหาเอ้ยอย่ามาแย่ง
ก
เอิง
อย่าแย่ง
เอิง หยุดก่อนหยุดก่อน
เอามานี่เอามานี่
ฟังเราก่อน ฟังเราก่อนอ่าไม่งั้นเราจะเตะออกจากบ้านนะ ฟังนะ เอิงนั้นเขาอยากอ้วนเขาก็กินไป แต่พวกเธอต้องกินผัก
โอเคขอบคุณนะคงที่ชม
อยากเป็นมะเร็งเหรออยากเป็นมะเร็งรู้เปล่า
ขอบคุณนะนะคงที่ชม
รู้เปล่าเอิง ที่จริงเราวางเราใส่แบบผงอ้วนในเบอร์เกอร์อะ
ขอบคุณนะนะคง
เฮ้ยพูดถึงแม่เรามาแล้วลงไปต้อนรับแม่เราเปล่า
ได้ได้ได้
ได้ เออ
เออแม่แม่ยังไม่มาแน่เลย
แม่เรามาแล้ว เดี๋ยว เอิงทีนี้รอตรงนี้นะ เดี๋ยวเออเออ
ไหนยังไม่เห็นมีเลย
ลงไปข้างล่างไง
อ้าวจริงด้วย
มามี่
พาแม่เราไป พาแม่เราไปที่ห้องกันเถอะ ไปเร็วไปเร็ว
จำหน้าได้เลยก่อนจะจำหน้าก่อนตรงหน้าตรงหน้า
มามี่ มามี่ อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆเดี๋ยวก่อนอยู่เฉยๆขอกอดหน่อย
เดี๋ยวเราเออเดี๋ยวเรา roommate โอเคพวกเธออยากดูหนังเปล่า
นี่มันท่าร้องไห้ไม่ใช่เหรอ
อยากดูหนังเปล่า มันมีพูดอะไร
อย่า นี่ท่าร้องไห้
สวัสดีค่ะเด็ก
ไปดูที่โรงหนังกันไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพาไป
เออโอเคแต่ว่าอยู่
เออเราอยากฟังเพลง อ๋อเพลงนี้เลย มาหนึ่งสองสามอ่ะอะโยโยโยอะเยะแยะแยะอะจองจองยองไงไงอะเยเออ
พวกเธอ ตามลงมาตามลงมาตามลงมา ใครอยากเล่นคอม
แล้วครู เราอยากไปดูหนังที่โรงหนังอ่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเพราะซกมก
<laughs>
เขาว่าฉันตกมกเหรอ
ไปอาบดิตรงเนี้ยอาบด้วยกันเลย
ว่าไม่ได้เหรอ
อาบด้วยเฉพาะช็อกโกแลตทินนี่กับเอิงกับมินดี้โคตรเหม็นเลยช็อกโกแลตของพวกเธออะ
เออ เออ ขอขออยู่ด้วย เอามาเอามาให้ฉัน เอ้ยสบาย
เฮ้ย
ฉันต้องเปลี่ยนชุดก่อน ฉันเปลี่ยนชุดดีกว่าไปดู ฉันว่าฉันใส่เสื้อแขนยาวดีกว่า
เม เอิงเอิงมาอาบน้ำมาอาบน้ำเร็ว
เวลาไปดูหนังมันหนาว
ฉันใส่เสื้อแล้ว เราจะใส่แบบ ง่ายๆ
ทุกคน
ใส่
เราจะใส่แบบง่าย
ต้องมีข่าวร้ายทุกคนต้องมีข่าวร้ายมาเร็วแม่เรากับเรามีอะไรจะบอก
ๆอะไร ฮะ
แม่เรากับเรามีอะไรจะบอกมาเร็ว
ได้เลย
ยังแต่งตัวไม่เสร็จเลย
ฟังนะเราอยากรู้ว่าพวกเธออยากไปเที่ยวข้างนอกแต่เรามีข่าวร้ายฟังนะโควิดนั้นได้ร้ายแรงแล้วฆ่าประชาชนของเมืองบรู๊คเฮเว่นไปหลายคนเลยอะพวกเธออยากออกไปข้างนอกแล้วติดโควิดเหรอ
ไม่
แถมแถมพวกเราไม่ได้ซื้อแมสมาด้วยพวกเราไม่ได้ซื้อแมสมาด้วยเชื่อกันว่าคนอ้วกอยู่ข้างทางน่ะเราไม่ได้ซื้อแมสมา
ไง
อ้วกเป็นเลือดนะ
เดี๋ยว
เด็กๆต้องระวังนะ โควิดอันตรายมากเลยนะ
โทรมา
ใช่แล้วแถมพวกเราไม่ได้ซื้อแมสมาด้วยพวกเธอดูข่าวยัง
น้องหมีช่วยหนู ดูข้างนอกดิเมฆมันครึ้มครึ้มมาก
แต่ว่า แต่ว่าฉันใส่แมสอยู่นะ
ฝนตกมั้งไม่
เอาใช่มันจะดึกแล้ว
เอาแบบนี้นะเอิงกับคินนี่ดูหนังจากบ้านนะโอเค
ฉันใส่แมสอยู่นะ
ดูหนังจากที่นี่นะโอเค
แต่แต่ฉันใส่แมสอยู่
ครับ
ฉันจะไป
อยากติดโควิดเหรอ
ไม่
<laughs>
ก็ฉันใส่แมสแล้วไงฉันใส่แมสในบ้านไง
ไม่ได้
อยากใส่แมสเหรอ มันเสี่ยงมาก
ถอดแมสเออ โอ๊ยเปิดฉันอยากออกไปข้างนอกไม่ได้ถอดอะ
Sleepover อันนี้ Sleepover อันนี้
อะไร
ฉันวางเตียงของฉันแล้ว
Sleep over เอาไหนออกข้างนอกหรือ sleep over กับเพื่อนๆ
เออ sleepover กับเพื่อน
กับเพื่อนเพื่อน
ก็น่าแหละโควิดอะร้ายแรงเกิน
ๆโอ้ยไม่อยากไป sleep ข้างนอก
เดี๋ยวเรานอนตรงหน้าตรงนี้นะ
ไม่
อ้าวทำไม
อย่า
ฉันนอนนี่อบอุ่นดีชอบ
มามีมานอนตรงนี้ป้ามามีมานอนตรงนี้ป้าตามนกคุมาเร็ว
เออปิดอันนี้ด้วยล่ะ
ใครตื่นขึ้นมาอยากกินน้ำก็ไปดูในตู้เย็นได้นะ
ตามนกคุมาทางนี้มาแม่ข้างหลังมาเมีย
ฉัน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 
อย่างนั้นฉันขอนอน ฉันขอนอนตรงใกล้ๆตู้เย็นกันละกัน
นอนตรงนี้ป้ามาแม่
ฮะ
เฮ้ยอย่าหล่นมามีเกือบหล่นแล้ว
เฮ้ เธอแย่งของกินฉันเหรอ เวลาตื่นมาฉันขี้เกียจไปล้างมือมากเลยฉันฉันจะอยู่ใกล้ๆซิงค์ล้างมือ
อ่าไม่
นี่
ไม่ไม่ไม่
มีแอปเปิ้ลกับกล้วยให้ฉันกินด้วย
เฮ้ยพวกเธอเราขอไปอาบน้ำก่อนนะโอเค
อ๋อได้เลยได้เลย
โอ้ยเอ้ยฉันขอไปอาบน้ำก่อนนะ
โอเค
ฉันนอนแล้ว
ฉันฉันยัง
พวกเธอแปลกจังเลยอ่ะ
โอ๊ยกางเกงฉันมันไม่ใช่กางเกงนอนแล้ว
พวกเธอแปลกจังเลยอ่ะนอน นอนแบบนั้นได้ไงอ่ะ
มันไม่ต้องเรียก ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เรียกมาเร็ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
อะไรอ่ะแม่เราเรียกเราเหรอ
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
พูดดิมาดูตรงนี้เร็ว
มาดูตรงนี้แล้ว
อะไรอ่ะ
เออพูดดิ
เนี่ย
มันมีคนอ้วก
อ้าวหายไปไหนอ่ะ
มีคนอาเจียนนะลูก
อ้า
อ้า
วเหรอ
มีคนอาเจียนอยู่เลย
นั่นมันยามนั่นมันยามประจำเอ่อประจำคอนโดเรานี่
เออ เออเราจะเออเราไม่ไหวเราจะอ้วกเราจะอ้วกเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาโทรหาตำรวจ จริงด้วยตำรวจเขาไม่ได้ออกมาตอนนี้
เออ
อุ้ยยังไงดี
เออเออเออ
นั่นมันเลือดนี่ เฮ้ยมันมาแล้ว ปิดปิดปิดประตู
เด็กหนีแล้ว
ปิดประตู
มานี่แล้ว
มันไม่อ้วก
นี่แหละตึก
แอบแอบ
ตึกตึก ฉันปิดแล้ว ฉันปิดประตูแล้ว ฉันปิดประตูแล้ว
ทุกคนแอบ
ฉันปิดประตูแล้ว ฉันปิดประตูแล้ว
ทุกคนแอบแล้ว
มินนี่ตรง
โอ้ยแม่จะเป็นลมนั่งพักก่อน
นี้
เดี๋ยว เราขอปิดประตูนี้
ฟังนะพวกเธอ
ทุกคน
เมื่อกี้เราออกไปซื้อช้อปปิ้งนิดหน่อยอะปรากฏว่ามีอะไรเกิดขึ้นไม่ดี ยามหน้าบ้านพวกเราอ้วกแล้วเขาทำท่าทางแปลกๆอะ
ก็น่าจะกลายเป็นซอมบี้ตัวเขาเขียวอือเลย
ซอมบี้อะไม่มีจริงหรอกเขาน่าจะอ้วกเยอะเกินมามีมีแผลหรือเปล่าอะมามีคุ้นชินอะ
ไปแอบเถอะ
ส่วนใครจะ
แอบเถอะก็ไม่ไหว
นอนบนโต๊ะตรงนี้นะ
ฉันเองนะมันเตียงฉัน
อ๋อ ตามเรามา เอามามีตามเรามามามีตามเรามา ตามน้องครูมามามีช่วยเอาคอค้อนอ่อมซ่อมประตูหน่อยนะโอเค ประตูไม่ค่อยสนิทนะโอเค
เออมาแอบตรงนี้เร็ว
บอสคนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
เธอฉัน ฉันว่า
เออปิดประตูเถอะอ้อมกลับมาเร็ว มามีช่วยอ่อมเอาค้อนไปซ่อมประตูนะโอเค อ่อมเอิงเอาค้อนไปซ่อมประตูหน่อย
จ้า
อุดไม้ที่นี่
โอเค
เอาไปเอาค้อนไปอุดอ่อมไม้ของกระจกนะโอเค
นะ โอเค
เผื่อคนบ้ามามามีเอาค้อนกดไปที่ค้อนแล้วก็ซ่อมเลยโอเคมามี
อืม
ฟังนะพวกเธอเอาไม้อุดนะ
เอิ่มเอาตรงนี้ด้วยกันละกัน
ฟังนะมามีนะคุณไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตามตาม
แต่พวกเราจะผ่านไปได้นะมามี
จ้า
เฮ้ย
ขอให้ทุกคนปลอดภัย
เวนดี้ เราต้องตรงนี้ด้วยหรือเปล่าเผื่อ
เราต้องปิดหน้าต่างด้วย
เออเดี๋ยวเราปิดหน้าต่าง
ปิดหน้าต่าง โอเคดีขึ้นตั้งเยอะเลย แต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราอุดไม้ไว้ได้
เออ
เดี๋ยวเราขอออกไปดูวิว
แต่ถ้าเกิดซอมบี้เข้ามาพวกเราแอบในห้องน้ำนะ
ห้องน้ำเหรอมันเป็นไอเดียที่ดีเหรอแถมพวกเราพูดกันเมื่อไหร่ว่าคนพวกนี้เป็นซอมบี้
ก็ดูจากท่าทางแล้วอะนะ
เอ้ย เอออย่างนั้นฉันขอแอบในตู้เย็นก็แล้วกัน
ทำแล้วทำไมมันทำเสียงแหว แบบเนี้ย
ว่าเขาอ้วกเยอะจนคอเขาจะแหกไง
ทุกคนรีบไปแอบเดี๋ยวฉันเหมือนจะเจออะไรลายๆไม่รู้ว่า
ไปนอนไปนอนข้างใน
สีเขียวๆอ่ะ
ไปนอนห้องเรากันทุกคนไปคอน
เออพวกเธอนอนเลยพวกเธอไปนอนห้องมินดี้แล้วเดี๋ยวเรากับแม่เราจะอยู่ที่โต๊ะอาหารดูข่าวนะมาเมะ
มาเร็ว มาเร็ว ไม่ใช่ห้องเออใช่ห้องนั้น
อย่างนั้น
เออเดี๋ยวฉันนอนข้างบนเอง
อ้าเราบักเราบักอ๋อไม่กลัวแล้ว
ฉันจะมาตรงนี้ไอ้เออฉันอยากจริงเกินอ่ะ
โอเคมาเมะดูข่าวกันเถอะนะโอเค
โอ้ตอนนี้มีคนตายเยอะแยะเลยนะเนี่ย
เออจริงก็ได้วะ
เฮ้ยใช่เป็นเพราะโควิดอ่ะทุกคนมาดูข่าวแล้ว
เธอนอนตรงนี้มา เอออ่ำคิเน่เธอนอนตรงนี้
ดูดิ
โอเคโอเค
ดูดิ
โหดูดิ คนนี้อ้วกอ่ะ
โควิดคนตายเยอะมากเลยอ่ะไม่ดี
ดูดิคนนี้อ้วกเยอะมากเลยอ่ะ
ฟังนะพวกเธอ
โหน่ากลัว
เดี๋ยวเราขอไปหาอะไรกินหน่อยนะ
ได้ เดี๋ยวฉันขอดูโควิดระบาดนี้ก่อน
ใครวางเตียงไว้ตรงนี้เนี่ยเอาออกไปเถอะ มามิเดี๋ยวมามิไปนอนกับพวกมินดี้นะโอเค
เอ ย
อ่า
มินดี้มามิจะนอนกับพวกเธอนะโอเค
เออมาเธอเอานั้นเราด้วย
มินดี้พามามิไปที่ห้องดิ
มาเมมาเร็ว อืม
โอ้
นี่ฉันว่าฉันรู้สึกว่าบ้านเราฉันรู้สึกว่าฉันขอทำบ้านก่อนนะเดี๋ยวเผื่อบ้านเราเป็น
ค่ะ
เออเผื่อบ้านเรามีเชื้อโรค
เออทำความสะอาดเลยนะโอเค
แม่ไม่ไหวแล้วแม่นอนก่อนนะลูก
ทุกคนทำความสะอาดบ้านก่อนทุกคนทำความสะอาดบ้าน
ได้จ้า
ขอแม่พักแป๊บนึง
ก่อน
ได้เลย มาเดี๋ยวฉันช่วยดูดฝุ่นนะ ก่อนที่จะถูพื้นต้องดูดฝุ่นก่อนไม่ใช่เหรอ
เมนดี้ตื่นตื่น
อะไร
มาทำความสะอาดบ้านก่
มามีมามี
พวกเราก็ทำความสะอาด
ฮะ
มามีอยู่ไหน
ไปดิ
นอนอยู่
มามีฟังนะมามีมามีคิดหรือเปล่าว่าที่มินดี้พูดเกี่ยวกับซอมบี้อะมันเป็นเรื่องจริงอะมามีคิดเปล่า
ถูถู อ่ะตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยแถม
เห็นไหมบอกแล้วนะคุณก็ไม่เชื่อเรา
ดูหนังมากไปเปล่า
เออแต่ว่าเอาแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวมินดี้กับอ่ามินดี้กับคินนี่ช่วยดูข่าวหน่อยนะโอเค
ได้เอิงเอย
เออได้
มาแล้วทีนี้มาแล้ว
ฟังนะพวกเธอ เดี๋ยวเราขอไปนอนก่อนนะโอเค
อะไร
ได้
ปิดไฟพวกเธอ
ให้ฉันทำความสะอาดบ้านคนเดียวเนี่ยนะ
พวกเธอออกไปทำความสะอาดข้างนอกนะโอเค
ถ้าฉันกลัวจะตาย
ก็ไปหากับพวกมินดี้ไงโอเค เราจะล็อกประตูแล้ว แม่เราจะได้นอนคนเดียวปะ
โหอะไรอ่ะ
พวกเธอ เดี๋ยวเราขอไปนอนก่อนนะโอเค
โอ้ขี้งกอ่ะ
อะไรอ่ะเขาไม่ได้อ่ะ
เอออะไรอ่ะแล้วทำไม แม่เนี่ยคงได้นอนคนเดียวเลยทำไมถึงเนี่ยคงด้วย ทำไมถึงพวกเราสามคน
ตึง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 
ซอมบี้มา
ตึงตึง
ซอมบี้มาไปแล้วมาเร็วมานี่มานี่
ตึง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  ตึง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  ตึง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 
มาเร็ว มาเร็วมาห้องนี้
ตึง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 
มาห้องนี้เร็ว
ตึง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  ตึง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 
เกิดอะไรขึ้นเด็ก
เอาเอาไม้ปิดเอาไม้ปิด
ตึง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 
ๆอ๋อ
ตึงตึงตึง
เด็กๆหายไปไหนกันหมด
เอ้ยอยู่นี่ค่ะ
แม่เรา แม่เราอยู่ข้างนอกเราต้องไปช่วยแม่เรา
ไม่เป็นไรมินดี้ พวกซอมบี้ไม่ไม่ได้เข้ามาไม่เป็นไรพวกเราปลอดภัย เมื่อกี้อะพวก
เสียงอะไรอ่ะลูกเสียงอะไร
แม่น้องคง
งั้นมาเม
น้องคิดว่าเมื่อกี้พวกซอมบี้นั้นเคาะประตูพยายามจะเข้ามานะ
เดี๋ยว
ไม่ได้การแล้ว
งั้นมาเม มาเมไปนอนห้องนู้นมานี่มานี่
นอนไม่ไหวแล้วมั้งลูก
นอนนี่
เออ มันมีพวกคนบ้าเคาะประตูเต็มไปหมดเลยอะ
มานอนตรงนี้มานอนในนี้
เดี๋ยวเราขอไปที่ตู้เซฟก่อนนะ ไปที่ตู้เซฟก่อน
มานอนในนี้
ฟังนะทุกคน
โอเค
น่าจะหลับได้แล้วลูก
ฟังนะทุกคน มาหาเรามาดูเรามาดูเราคินนี่อยู่ไหน
เราอยู่นี่
คินนี่ มาเร็วห้องนอนนะห้องนอน ฟังนะ ปืนเนี้ยมีอยู่หนึ่งกระสุนโอเค มีอยู่แค่หนึ่งกระสุนยิงได้แค่ทีเดียวนะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะเก็บปืนไว้นะ ถ้าพวกเธอต้องการอะไรบอกมานะ ส่วนสำหรับพวก้เธอ
ได
เรามีอาวุธให้พวกเธอ
ฉันมีปืนอีกอันนึงอ่ะ
อ๋อมีปืนอยู่แค่อันเดียว
ฉันมีปืนอีก
เอานี้ไป เอานี้ไป เรามีอาวุธให้พวกเธอ นี่
เราจะฆ่าคนเหรอ
ไม่ฆ่าพวกคนบ้า ทีนี้มันมีปืนแค่อันเดียว หยุดเอาปืน อ๋อ เออใช่ ทีนี้เธอพกปืน Nerf มาใช่ปะ
อ่า
เธอเอามาจากไหนวะ
พวกปืน Nerf อะยิงมาเก่งอ่อมยิงกระสุนได้ดีเลยนะ พวกปืน Nerf อะถึงแม้มันจะไม่ใช่ปืน
เธอแป๊บนึงนะฉันรู้สึกว่าฉันเก็บอะไรไว้อยู่ในกระเป๋าฉันอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
bro พวกเธอฟังนะพวกเธอ เอาไปเอาไป เอิงเอาไม้กวาด
เธอฉันมีมีด ไอ้ยฉันมีดาบ
bro นั่นมันพวกของเล่นชัดๆมันได้อาวุธจริงๆปะ
เออเอิง
เออฟังนะถ้าเจอเจออะไรบอกนะ โอเค
เอิงเอยอย่าเอาของเล่นดาบมาเล่น
ได้
ไม่ของเล่นนะมันทำจากโฟมที่แข็งอยู่นะ ใช่ป่ะเอิง ดาบนั้นทำจากโฟมที่แข็งอยู่
ใช่
แต่ว่าไม่ได้ดีเท่าปืนนี้หรอกแล้วฟังนะปืนของเรามีอยู่แค่หนึ่งกระบอกนะ ถึงแม้มันจะไม่ใช่ปืน Nerf แต่มันมีอยู่แค่หนึ่งกระบอก
แป๊บนึงนะ ดูดูเหมือนว่าฉันจะพกธนูมาใน กระเป๋าฉันด้วยแล้วมันแหลมมาก
เอิงเธอมีของเล่นเยอะเกิน
เอ่อ ขอโทษนะพอดีน้องฉันน่าจะใส่มาในกระเป๋าน่ะ
โหอะไรเนี่ย
เอออย่างนั้นฉันขอโยนทิ้งไปให้หมดเลยก็แล้วกัน
Bro.